เปิดฉาก อี พี หก แบบหวานละลายหัวใจ ซีรีส์ฤดูกาลแห่งรักจาก Viu Original พาแฟน ๆ เข้าสู่ช่วงเวลาที่ พี เอกภพ และป้าน จิรโชติกล้าทลายเส้นแบ่งระหว่างเพื่อนกับคนรัก ด้วยฉากเลิฟซีนสุดอบอุ่น จากคืนที่ต่างเปิดใจจนความสัมพันธ์แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น กลายเป็นซีนโรแมนติกที่ทำให้คนดูแทบหยุดหายใจ ทั้งเคมีร้อนและจังหวะหวานจนโลกแทบหยุดหมุน แต่หลังจากคืนพิเศษนั้น ทั้งคู่ต้องพยายามปิดบังความรู้สึกไม่ให้คนอื่นสงสัย ทว่าความเปลี่ยนแปลงในสายตา และท่าทีกลับยิ่งทำให้ทุกคนจับตามองมากกว่าเดิม อี พี หก นี้คืออีกจุดพีคของซีรีส์ที่กำลังมาแรง ขึ้นอันดับ top โฟร์บนวิว พร้อมพาแฟนคลับเข้าสู่mood ของความรักที่เติบโต และเต็มไปด้วยคำถามว่า ความสัมพันธ์ครั้งนี้จะเดินต่ออย่างไร ตามลุ้นตามเชียร์กันต่อได้ในฤดูกาลแห่งรัก ทุกวันอาทิตย์เวลา ยี่สิบนาฬิกาทางวิว